ช่วง Happy Life
มาทานอาหารเช้าก็ได้แล้วค่ะลูกเดี๋ยวจะไปโรงเรียนสาย
ครับแม่ แล้ววันนี้แม่จะทำอะไรให้พวกผมทานล่ะครับเนี่ย
อ๋อมีข้าวต้มครับ
ตอนเช้าผมกินขนมง่ายๆรองท้องก็ได้ครับแม่แม่จะได้ไม่เหนื่อย
ไม่เป็นไรหรอกลูกมื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญนะลูกจะต้องได้รับอาหารที่ครบถ้วนในมื้อเช้าเพื่อร่างกายจะได้มีพลังงานและสดชื่นยิ่งเราเป็นเด็กด้วยเนี่ยต้องกินแต่อาหารที่มีประโยชน์นะจ๊ะ
แม่ของผมเนี่ยน่ารักที่สุดเลย อิ่มแล้ว
กินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยต้องกินนมเสริมด้วยนะจ๊ะลูกจุลินทรีย์ในนมจะช่วยกระตุ้นลำไส้ใหญ่ให้ทำงานได้ดีลูกจะได้ขับถ่ายในตอนเช้าอย่างสม่ำเสมอ
ครับแม่
ครับแม่
ประโยชน์ของนมยังมีอีกเยอะเลยนะลูก
ผมรู้อย่างหนึ่งครับนมที่ดีต้องผลิตจากนมโคแท้100%มีแคลเซียมสูงครับ
ใช่แล้วจ้ะลูกดื่มนมเมื่อไหร่ก็มีประโยชน์นะจ๊ะ